Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือบัตรคนจนนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับหรือรอบสุดท้ายของเดือนมีนานะครับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอน หนึ่งพัน บาทนะครับ ตรวจสอบแล้วก็เช็ควันโอนเงินมีเงินเข้าบัตรวันไหนนะครับ ก็ติด การโอนเงินเข้าบัตรคนจนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบและอนุมัติตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้นะครับ ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มเติมพศ สองห้าหกสี่ นะครับ โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือเช่นเดิมพร้อมรับเงินพิเศษโครงการเพิ่มกำลังซื้อเฟสสี่เป็นระยะเวลาสามเดือน เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเป็น หกร้อย บาทนะครับ โดยที่วันที่หนึ่งนะครับวงเงินซื้ออุปกรณ์บริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษา จากร้านธงฟ้าประชารัฐ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนและได้รับเพิ่มอีก สองร้อย รวมทั้งสิ้น สี่ร้อย ถึงห้าร้อย บาทนะครับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาท สาม เดือนนะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วยค่าโดยสารรถบขสห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟห้าร้อยบาทต่อเดือนค่าโดยสารรถไฟฟ้าคสมกคสมกนะครับ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส และ เอ อาร์ แอล นะครับห้าร้อยบาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่สามารถอยู่ในเขตที่อาศัยอยู่ในเขตกทมและปริมณฑลนะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้นะครับ วันที่สิบแปดมีนานะครับที่ผ่านมานะครับเงินค่าไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับ เงินเงินคืนค่าน้ำประปาหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนนะครับต่อ ต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนจะได้รับเงิน คืนค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทส่วนที่เกินจากหนึ่งร้อยบาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้ชำระเองนะครับ ส่วนเกินที่ประชาชนจ่ายมาจะได้รับเงินคืนทุกวันที่สิบของเดือนเท่านั้นนะครับสามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาสามารถกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมในถัดไปได้เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็บัตรประจำตัวคนพิการได้รับเบี้ยความพิการบัญชีธนาคารอปทจำนวนแปดร้อยบาทนะครับ เบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถึงเดือนกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับรวมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เบี้ยความพิการโครงการเราชนะสำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนผ่านบัตรประชาชนเช่นผู้ป่วยติดเตียงพิการผู้ป่วยสูงสุด จำนวนสองร้อยบาทเป็นระยะเวลาสามเดือนเริ่มเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนหกห้านะครับท่านผู้ชม ก็โอเคก็เข้าไปเช็คสิทธิ์กันได้เลยนะครับ เริ่มโอนกันไปแล้วนะครับ อ่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับของเดือนนะครับ เดือนมีนานะครับ อ่าโอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ